เขมรวิกฤตหนักเศรษฐกิจพังพินาศจนคนในประเทศอยู่ไม่ได้ ทหารเขมรอ้อนวอนขอรถคืนทิ้งรถหนีไปเองแท้ๆแต่พอเรื่องเงียบกลับจะมาขอคืนเฉยเลย แบบนี้มันน่าขำไหมล่ะคุณ พื้นที่ สามสิบห้า จุดที่ไทยเรายึดคืนมาได้ ทั้งสวนยางสวนมันสำปะหลัง นี่คือดินแดนของเราที่ทหารเราบุกคืนมาอย่างสง่างาม แต่ฝั่งโน้นเขากลับพยายามจะมาทวงมอเตอร์ไซค์ทวงรถยนต์ที่ทิ้งไว้ตอนวิ่งหนีกระเจิง ฝั่งไทยเรามองว่านี่คือสินสงครามชัดๆ ใครก็จะให้คืนง่ายๆ ในเมื่อพวกคุณทิ้งของไว้เองตอนถอยร่นออกไปจากดินแดนที่เราไปยึดคืนมา
จริง เห็นแก่ได้ไปหน่อยนะ
ก็นั่นแหละ ทีนี้พอเรื่องมันแดงขึ้นมา ฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาคนใหม่นี่แหละที่ซวยหนัก เจอคนในประเทศตัวเองด่ายับเลยว่าไม่มีแผนจะทวงพื้นที่ สามสิบห้า จุดคืนได้ยังไง แถมยังไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลโลกเหมือนที่เคยทำด้วยนะ เอาแต่จะมาคุยผ่านกลไกทวิภาคี เจ บี ซี อะไรพวกนั้น ซึ่งคนกัมพูชาเขารู้ทันว่ามันก็แค่การทวงเวลาไปวันๆ สุดท้ายก็ไม่มีทางได้ดินแดนคืนหรอก เพราะมันเป็นของไทยมาตั้งแต่แรก
แบบนี้ประชาชนเขาก็หมดศรัทธานะสิ
แน่นอนสิคุณ พอโดนกดดันหนักเข้า กัมพูชาเขาก็ถนัดเรื่องเดิมๆ คือการกูข่าวปลอมมาปั่นหัวคน ล่าสุดนี่ไปเต้าข่าวว่าไทยต้องชดใช้เงินให้เขาถึงแสนสามหมื่นดอลลาร์ บอกเลยว่าโกหกทั้งเพ ไม่มีมูลความจริงเลยสักนิด กูเรื่องเก่งกว่าละครน้ำเน่าอีก เพื่อจะลดแรงกดดันในบ้านตัวเองแท้ๆ
ข่าวปลอมนี่ถนัดนักเชียว
ยังไม่หมดนะคุณ มีการไปฟ้องชาวโลกด้วยว่าไทยไปโจมตีสถานีอนามัยฮุนเซนทอดาจนเละเทะ เพื่อหวังจะเอาคะแนนสงสารและขอเงินสนับสนุนจากต่างชาติ แต่เขาโทษนะ สถานีที่ว่าน่ะมันตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยชัดๆ จะมาเคลมเป็นของตัวเองได้ยังไง หน้าด้านหน้าทนจริง
เนียนเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองตลอด
ๆ นี่แหละนิสัยเขาล่ะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ในประเทศเขาบ้าง ตอนนี้กัมพูชากำลังวิกฤตหนัก ทั้งอดอยากทั้งเศรษฐกิจพังพินาศจนคนในประเทศอยู่ไม่ได้ ต้องยอมเสี่ยงตายลักลอบมุดรั้วข้ามชายแดนเข้ามาหางานทำในบ้านเรา ล่าสุดที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี จับได้คาหนังคาเขา สามสิบ คน มีทั้งชาย สิบ หญิง สิบ แล้วก็เด็กอีก สิบ มาพร้อมคนนำทางเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจับกลุ่มใหญ่ไป หกสิบเจ็ด คนกับอีก สามสิบเจ็ด คน เห็นไหมว่าบ้านเขามันลำบากแค่ไหน
ลำบากแต่ยังจะมาสร้างเรื่องกับเราอีกนะ
ก็เป็นซะแบบนี้ไง ปากก็บอกว่าเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายคนของตัวเองยังเลี้ยงไม่รอด ต้องหนีเข้ามาพึ่งใบบุญเมืองไทย แต่ผู้นำเขาก็ยังจะพยายามปลุกปั่นให้คนเกลียดไทย ทั้งที่ไทยเราคือที่พึ่งสุดท้ายของพวกเขาแท้ๆ ผมบอกเลยว่างานนี้ไทยเราทำถูกแล้วที่เด็ดขาด ยึดคืนคือยึดคืน ไม่ต้องไปยอมให้อะไรเขาง่ายๆ
เห็นด้วยเลย ของเราเราก็ต้องรักษาไว้
สรุปง่ายๆเลยนะ กัมพูชาตอนนี้กำลังเล่นบทเหยื่อเพื่อกลบเกลื่อนความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ที่เสียพื้นที่คืนให้ไทย สามสิบห้า จุด แล้วก็พยายามสร้างข่าวเท็จเพื่อขอเงินฝรั่งมาจุนเจือประเทศที่กำลังจะอดตาย ส่วนคนของเขาก็แห่กันเข้ามาหากินในไทย แบบนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าใครกันแน่ที่เป็นของจริง ใครกันแน่ที่เก่งแต่ปาก
ฟังแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งเลย
ชวนกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนแมนและแพรว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ